ปลาไซส์ใหญ่มากเลยอ่ะครับปลาจีนหัวโต
ครับ
ครับหอมเลยครับนี่ลำไยสีชมพู
อ่า
ซาวบาทวาลีออวาลีออแปลว่าอร่อยกล้วยนะครับ
จุกจุกไหม
คิดอยู่แล้วสดๆเลย ครับ
แม่ค้าสวยมากเลยค่ะ
แม่ค้าสวยเหรอ
ค่ะกาแฟรถตู้นะคะ
สวัสดีกาดติดกับช่อง Beerทริปความสุขอยู่รอบตัวเราที่แม่ฮ่องสอนมาทักทายสาวงามเช้านี้ ไม่สูงแค่แสงอิงครัวคุณนกเอี้ยงเช้านี้เราอยู่ที่กาดติดแม่ฮ่องสอนกินหาของกิน
วันนี้มาทำอาหารจะเน้นแบบของง่ายๆ
อ๋อ
จะไปเอาหาบัวลอยที่น้ำกัดเนาะ
อ๋อสาวน้ำกัดไม่ได้เจอนานแล้ว
แต่คนถามหาบัวลอย
อ๋อจะเป็นคู่ซีของน้องแสงอิงนะไม่ได้เจอกันนานเนาะแต่น้องแสงอิงก็เจอน้องบัวลอยบ่อยๆจ้ะแต่ว่าเพื่อนๆที่ติดตามอยากเจอน้องบัวลอยบ้างอะไรบ้างนะเราก็
งาน
พุ่งตรงไปที่น้ำกัดกันเลยครับ
มาซื้อของกินกันก่อนเดินทาง
อ่ะได้ ครับป่ะไปเลยดีกว่าครับมีอะไรบ้างเอ่ยเช้านี้
ไปเลยค่ะ
แล้วพ่อคะ
โอ้เจอมาก็มีข้าวหลามละข้าวหลามไต้อ๋อ
เงาะ
ก็ มาแวะตลาดเช้า
เท่าไดคะ อันไหน
วันอาทิตย์นะครับ
ถ้ามันพ่อประกอบมาดู
แสงอิงตื่นหรือยังเนี่ย
ตื่นแล้วค่ะ
<laughs> อ๋อโอเคเหมือนจะงัวเงียงัวเงีย
เช้า
<laughs> จ้ะ
แต่ตลาดที่นี่จะมีการเสากับกาติดเนาะกาเสาจะมีตอนเย็นกาติดจะมีตอนเช้าเช้าแต่ของกินจะเยอะแต่กาเสาผักเยอะนะคะ
ครับ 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 อืม ครับ
ฝั่งนู้นนะ
เอาหนึ่งจุกใช่ไหมคะ
ใช่
จ้า
อ่ะอุดหนุนละ สายอยากกินอะไรจัดเลยครับเดี๋ยวเราจะไปเติมพลังกันต่อนะครับ ของขายบ้านๆนะครับ ต้นกล้วย
หล่อปีหน้ากัน
ครับ โอ้ยามเช้านี่ก็คึกคักกันเนี่ยครับ
ค่ะ
20ดอกกับข้าวหลาม
อ๋อเนี่ย
อ่ะได้อะไรจะแสงอิงอ๋อข้าวโพด พอดีว่าตื่นเช้าแล้วชอบกินข้าวเช้านะแสงอิงครับถ้าไม่ได้กินนี่จะงอแง <laughs> จ้ะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ใส่แมสก่อน
อ่ะ ใส่แมสก่อนครับไปเดินต่อนะครับ
ของกินเต็มไปหมดเลยนะคะฝั่ง
จ้า ครับเรียงอย่าลืมตังทอน ครับ ไปเลยจ้า
ของกินต่อยังไม่จบ
ครับ ก็เดี๋ยวใครที่คิดถึงน้องบัวลอยเดี๋ยวได้เจอแล้วนะครับเราจะไปที่บ้านน้ำกัดกันนะ
ปลาใหญ่ก็มี
โอ้ดูปลาหน่อย
ปลา
โอ้ปลาใหญ่มากเลยอะ ปลาอะไรเอ่ย ปลาสวายระบึกเนี่ย
สวาย
ครับ
อันนี้ปลาอะไรนะปลาใน
ครับโอ้ ปลาไซส์ใหญ่มากเลยอะครับ
ปลาในไข่เต็มท้องเลยนะคะ
โห
ครับ
ปลาแบบ
ปลาแม่น้ำอย่างหุ่นเนาะ
ครับ ใหญ่ๆเลยนะครับ
ค่ะ
ขอดูนิดนึงเนาะ ไซส์ใหญ่ครับ
300จ้ะอันนี้แม่งก็
จะทำอาหารนี่จัดเลยเนาะ
ยำนะ 306 บาทนะเดี๋ยวลืมไม่ได้จ่างใหม่อ่ะ
ใช่
ทำอาหารจ้ะ
แม่โลสอง
เอทำด้วยไหม
โล 2ไปยัง
ปลาลิ้นใหญ่
เช้าๆนี่เห็นปลาใหญ่นะครับ
72อ่ะ70 บาทลูก
ครับ
อันนี้ก็
อ่ะให้คุณแม่ขายก่อน <laughs> ไปเดินดูนิดนึงนะครับไป
ขายม่วนขายม่วน
เห็นโซนปลาแล้วตื่นเต้นครับนี่ปลาใหญ่มากเลยอ่ะ
ค่ะ
โอ้
ค่ะ
ใหญ่จริงๆครับ
อันนี้60นี่แม่
ครับ
อืม
ครับ
ปลาใหญ่ปลาใหญ่
ไซส์แบบผิดหูผิดตามากครับตัวใหญ่ครับ
ปกติขายที่ไหนค่ะ
ขายที่ครับ
วันเดียว
ครับวันเดียว
วันธรรมดามามีเนาะ
วันธรรมดาผมนี่ครับ
ปลาที่ไหนคะนี่
อะไรปลาอยู่หอดครับ
ปลาที่ไหน อ๋อ
อ๋อปลาจากฮอด
ครับ
อ๋อ
ไซส์ใหญ่มากนะครับเนาะครับ
ครับ
นี่
มันเป็น
อันนี้ปลาสวายอ่ะ
ครับ
ครับปลาบึกครับ
ปลาบึก
ปลาบึกอ๋อ
ปลาทุก
โอ้มีกบด้วย
ขายเฉพาะวันนี้นะคะวันอาทิตย์ตอนเช้า
ครับขายเฉพาะวันอาทิตย์ตอนเช้านะครับ
จะซื้อไว้ทำอาหารคิดมากว่า
ไข่ปลา
ไม่รู้จะเก็บไปไหน
ใช่เสียดายมากเลยอะตัวใหญ่มากเลยโอ้นี่ปลาเลยเนี่ย
ครับ 130
อันนี้ปลาครับพ่อครับ
อันนี้ปลาจีนครับจีนหัวโต
ปลาจีนหัวโต
ครับ
ครับผมครับ
145เอา140
อลังการมากครับเสียดายนะไม่ได้ไปทำอาหาร
ครับผม
ครับเอาไว้ข้างหน้ามาอุดหนุนนะครับมีช่วงเช้าวันอาทิตย์นะ
ใช่
เสียดายมากครับ
ไข่ปลา
โอ้ดูไข่ ตื่นเต้นมากเลยแสงอิง
ปลาอะไรก็ไม่รู้
ครับ พอดีพี่เจอโซนปลาแล้วพี่จะตื่นเต้นแบบนี้แหละจ้ะ
ชอบปลา
ครับ เช้าๆก็จะได้เห็นอะไรประมาณนี้นะครับ เดินต่อเดินต่อ
กาส้ม
เอาอะไรไหมคะ
อ๋อผักกาดส้มครับ <laughs> ขอดูหน่อยนะครับ
ถ่ายแล้วค่ะ อะไรล่ะคะผักกาดแห้ง
กาดแห้งนะ มา
บัวลอยชอบกินข้าวเผา
เยี่ยมชม
ชอบครับ บาทครับ
ไส้กรอกอีสานนะครับนะ
เดี๋ยวเราก็
หมูปิ้งก็มีนะครับ
ขนม
ไปดูข้างหน้านู้นหน่อย
เป็นมงอาลาวาอันไหนเป็นมง
ขนมไต
นี่
อันนี้อาราวา
อาลาวา
เต็ง
ว่าสวยทำมินเจ้า
เอาด้วยค่ะ
อันนี้อาลาวา
ฮะ สวยทมิน
เจ้า
เราสวยกับนี้
เต็งมงไม่ได้ทำเนาะ
กับเซอร์ทามิน
ในมงไม่ได้ทำค่ะ
เอาไปเลยค่ะอร่อยมาก
อันนี้ไม่ใช่ข้าวมันเหรอ
ไม่ใช่
โอเค
วันนั้นบีมาจากแม่เสลียงพวกมาตามหาอาราวา
โอ
โอ
ค่ะ
้
้
จัดไปสาวครับ
ปกติขายที่ไหนคะแม่ถ้าไม่ใช่กาทิตอ่ะ
อ๋อขายที่กาดไอ้กาดกองจูที่สี่แยก ไฟแดง
อ๋อกาดกองชุดมันจะมีตอนเย็นเย็นวันไหนบ้างคะ
ตอน แรก จ้า วันอังคารกับวันพุธจ้ะ
วันอังคารกับวัน
อ๋อขายเย็นวันอังคารกับวันพุธนะ
ตรงไหนนะ ตรงสี่แยกไฟแดงเนี่ยจ้ะ
กาดกอง ตรงทางขึ้นกาดคำอะค่ะจะมีตอนเย็น
จ้ะ
อ๋อทางกระพุด
จ้ะ ตอน3 โมง
ครับ
มีอังคารกับ
เท่าไหร่
3
พุธ
จ้ะ
อุดหนุนก่อนนะครับ
เรื่อง 10 บาทจ้า
ไปฝากแม่บัวลอย
ครับ
อันนี้
จ้ะอัน5 บาทจ้า
5 บาท5 บาทนะข้าวต้ม
เอาสี่อันจ้ะ
อ่า
ครับ
6 อันก็ได้6 5 30
จ้า
โรงเรียนก็จะขาช็อปนิดนึงนะครับ
เข้าป่า
80 บาทได้เยอะมากนะ
หากระเบนเข้าป่า
ครับ
ขอบคุณค่ะ
รอบนี้เน้นซื้อเสบียงนะครับนะ ครับ
บ้าบิ่นก็ล้ำนะเจ้า
อ๋อบ้าบินนะครับนะครับ
<laughs> เก็บสดๆเลย
ของครับ โอ้ ฝั่งนี้อะไรเอ่ย
ถั่วพูอุ่นตื่นเช้ามานั่งกินเลย
อ๋อถั่วฟืน
อร่อยมาก
อร่อยมาก
อุ่น
เดี๋ยวถ้าโต๊ะว่างนั่งหน่อยเนาะ
ครับ
ร้อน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 
หอมๆเลยครับนี่ มาช่วงเช้าก็จะได้กิน
ค่ะ
อาหารประมาณนี้นะครับ หอมๆเลยครับ
เอาเส้นก็มี
เดินชมต่อเนื่องนะครับ
ข้าวมันปิ้ง
เพ่งสนใจอะไรอีก
ขอโทษข้าวมันปิ้งปุ๊บ
ข้าวมันปิ้งเหรอนี่ได้บริการมาก
เยอะมาก
ข้าวมันปิ้งนะครับ
เจ้า
บอน
บอน
ปลาทับทิมแอป
ครับ
ปลาตัวเล็กอันนี้ปลาแอป
ครับ มีข้าวหลามด้วยนะ
อ๋อ ปลาแอบนะข้าวมันปิ้งก็มี
ครับ ปิ้งกันตรงทาน
หอมๆเลยค่ะปิ้งทาน
ใช่
ไส้งา ไส้งามูน
ไส้งามนครับ
อ๋องาขี้หม่อนกะคะ งามนนี่งาขี้หม่อนกะ
ค่ะเจ้าเจ้าแม่นละแม่นละ
ทำไมชิมหนึ่งอัน
อ่ะคุณยังอุดหนุนละ แสงอิงสนใจแล้วเอาเลยนะ
เจ้าไส้มัน
ครับ
เอาอันเจ้า
วันนี้เราเน้นซื้อของกินนะครับ
พี่เบียร์ กล้วยหัวกล้วยข้าวหลาม
ข้าวหลามใช่เมื่อกี้ข้าวหลามดูไงไปอยู่กล้วยนะ
อันไหนเนี่ย
มันใหญ่ไง
ครับ
เป็นตัวใดค่ะ
20 บาทเจ้า
20 บาทหรือ 20 บาทนะ
อ๋อถูก ข้าวหลามทำเองนะคะ
เจ้าทำเองค่ะ
ครับ
ใหญ่
ทำเองทุกอย่างเลยค่ะ
มันใหญ่มาก ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับป่ะ
นี่ลำไยพันธุ์สีชมพูอีก
ต่อเนื่องต่อเนื่อง ครับ
น้องก็เพิ่งเคยเห็น
มันได้หายากนะเนี่ย
ชิมได้ชิมได้แล้วได้สีชมพู
มาจากเชียงรายไหมคะ
สีชมพูโดนฝนมาได้มันเลยลายมาได้
อ๋อ
อ๋อลำไยสีชมพู
สีชมพู
ขอบคุณค่ะ
ครับ
จ้า
ไปต่อเนื่องเลยครับนี่
ได้ได้ลูกได้
คือคักยามเช้านะครับ
ส่วนมากแม่ค้าอาจจะเปลี่ยนโซนการขายเนาะ
ครับ
ก่อนขายตรงนี้ได้เนาะ ของที่น่ะ
วางแล้วหลาย
โอ้นี่
เดี๋ยวน่าจะกินหมด
ข้าวฟืนอุ่นนะครับ
ร้อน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 อิงสักถ้วยเหรอ มีขยะสักถ้วยค่ะพี่เบียร์
สาวๆกินใช่ไหม
เอาเส้นก่อน ขอผู้อุ่นหนึ่งถ้วยค่ะ
ถั่วพูอุ่น ครับอันนี้คือถั่วพูอุ่น
เอาที่พิเศษเขาซอยจำอ่อนอยู่ตั้งใน
เอาข้าวซอยเหรอ เอาข้าวซอยเตย
ใส่ยิงจัดแล้วครับยามเช้าต้องเติมพลังนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อครับ
พี่เอาไหม
เอาไหมคะมีข้าวเส้นข้าวซอยถั่วผู้อุ่นค่ะ
มีอะไรบ้างคะนี่เบียร์ตรงนี้เหรอคะ
แสงอิงบอกว่าวัยกำลังโตหนูต้องกินนะครับยามเช้า
เด็ก
<laughs> ครับ
ตื่นเช้าหิวข้าว
จัดไปนะ
ขนมจีน ขอดูหน่อยนะคะพี่โอ้น่ากินมากเอาขนมเส้นอันนึง
สาวจัดกันแล้วครับ
ใช่ไหม
ใส่ไหมคะใส่ค่ะ
ใส่
ถั่วพูอุ่นอ๋อมีใส่เส้นด้วยนะครับนี่ลวกเส้นก่อน
น้องอิงก็ใส่ แล้วแต่ชอบเนาะ
ครับ
เลือก
ตอนเช้า
ถ้าไม่เอาเส้นก็ได้
อ๋อ
ครับ
เอาไหมคะ
ถ้าไม่เอาก็ได้นี่ถ้าใส่แบบนี้นะ
ครับ แล้วก็เอาเส้นมาเทแบบนี้อ๋อ
เย้
ครับ ถ้วยกี่บาทครับแม่ค้า
20 บาท
5
20
ค่ะ
บาทปัดโถ
บาทหรือ 20 บาทนะ
อ๋อ20นั่นแหละค่ะ
<laughs> อ๋อเราเอามาคลุกกับถั่วพูแบบนี้ นะ
เรียบร้อยปรุงนิดหน่อยใส่พริกใส่กระเทียมนะ
โอ้โหเข้มข้นเข้มข้นครับ ครับเข้มข้นเลย
น่ากินมาก เหมือนกินโจ๊กยามเช้า
ใช่
แต่ทำจากถั่วเหลือง
ใส่พริกเยอะไหมคะ
แต่เราดีเนาะ
ครับ
ดูแต่อีกินดีกว่า
เติมได้นะคะ
พริกขั่ว
เดี๋ยวใส่ให้นี่เลยนะข้าว
ถั่ว นะครับ จัดไปแสงอิงอยากกินแบบนี้นะครับ
อันนี้หนึ่งถุงจ้า
ข้าวซอยก็มี
ได้แล้ว
มีได้แล้ว
ครับ
ข้าวซอยมีอ๋อ
เท่าไหร่
อ่ะดูหน่อยจ้าสาวนี่ว้าว
เอาแบบนี้เลย
อ่ะแสงอิง
ฮะ
จัดการเลยจ้า
นี่จัดการแล้วนะ
ครับ
เส้นหนึบหนึบ
ครับ ไปยังไม่สนเลยจ้า
อิ่มอยู่เลยกินกาแฟมา
อ๋ออ่ะให้แสงอิงเติมพลังก่อนครับเดี๋ยวเราจะเดินดูว่าเราจะกินอะไรนะ กินจ้อมกันอ้อใช่ไหมจ๊ะครับ รสชาติเป็นไงบ้างแสงอิง
หวานดีอ๋อ
วาลีออวาลีออแปลว่าอร่อยครับ <laughs> อันนี้น้องเขาเป็นคนไต
ร้อนร้อน
<laughs> เป็นคนไต
ถ้าขายกูอาทิตย์ไหนอ๋อ
อ้าวคุณลุงเอี้ยง
จานไหมจ๊ะ
ได้อะไรมาครับ
อ่ะไปที่
จัดไปนี่แหละของอร่อย
เป็นหมูต้องกินหมูอ่ะ
นะยัง ไม่ที่ชอบกินอะไรประมาณนี้ยามเช้านะครับข้าวเหนียวหมูปิ้งนะ สูงสุดสู่สามัญนะโอ้โหของอร่อยยามเช้าเลย
เป็นหมูแบบ ปิ้งเองอ่ะ
ครับ
ทำอ่ะ
จัดไป
ไม่สำเร็จ
ครับ
อร่อยกันนะอิง
วาลีอ้อครับน้องแสงอิงบอกวาลีอ้อ
อร่อย อร่อย
ข้าวเหนียวร้อนๆ <laughs> ยามเช้า
นี่ค่ะข้าวฟืน
มันคืออันนี้ที่เย็นแล้วแล้วก็เอาไปทอด
ใช่ <laughs> อันนี้เรียกอะไรคะ
ก็
ถั่วพูทอด
เหมือนกันกับอันนั้นแหละค่ะถั่วพูทอดแต่มันเป็นทอดอันนี้ค่ะ
ถั่วพูทอด บางที่ก็เรียกข้าวฟืนเนาะ แล้วแต่
ตัวนี้ คือตัวเดียวกับตัวนี้ครับเอาไปทอด
ใช่ค่ะ ต้องทำให้เป็นก้อนๆก่อน
อิ่มแล้วค่ะไม่หมดเลย
ไป
ถั่วพูซิ่งค่ะนี่
เสียดาย
มาตลาดนี้ต้องห้ามพลาดนะคะ หากินยากได้ที่นี่ที่เดียว <laughs> หากินยากจริง
ใช่ค่ะ จะมีน้ำจิ้มแบบเปรี้ยวๆหวานๆแบบ
ขนมโตเกียวนะครับ
ขนมโตเกียวค่ะ
ครับ มีหลายไส้นะครับปูอัดไส้กรอกกล้วยหอม
หลายไส้เลยค่ะ
สาวๆไปนู่นละไป มีอะไรน่าสนใจอีกครับ
ไปดูข้าวต้มคุณยาย
ครับ แสงอิงได้กิน
ไม่ใช่
ถั่วพูอุ่นสมใจละครับ
อิ่ม
อิ่มเลยนะ
จบโพค่ะ
ครับ
จะใช่อ๋อข้าวต้มดังๆค่ะมันจะมีเม็ดถั่วเม็ดมะพร้าวข้าวต้มกล้วย ต้มถั่วดำ
อ๋อ ครับไปดูนิดนึงป่ะ
ส้มกับนี่ร้านดังนะพ่อ
โอ้น้ำส้ม
เจ้านี่เหรอ
ใส่กระติกแบบนี้เลย
หม้อแป้งระเบิด
<laughs> ครับ นี่ข้าวต้มนะครับ
นี่ไม่ใส่น้ำตาล
ฮะ
20อันนี้นะอันนี้นี่อันนี้อย่างเดียว
ถั่วดำ จุก
ฮัลโหลฮัลโหล
เอาถั่วดำมาถั่วดำมา
ถั่วดำกล้วยนะครับ
จุกจุกไหม
ครับ
คนตายเนาะข้าวต้มคนตาย
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะไอเบียร์ดงเรื่อง
เบียร์ จ้า
ใช่แล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เขาก็เล่าด้วย
อ๋อ
ขอบคุณ
อุ้ยอันบ้านประธานม่วนนะเนาะ
แม่ค้ารู้จักเราด้วย
ม่วนเจ้า
ที่บ้านอะไรอย่างก็
<laughs> ครับ
อ่ะ ดอยตั้งดอยสะเก็ดอะไรอย่างบ้านอะไรอย่างก็เดี๋ยวก่อนอะไรอย่างเล่าอะไรอย่างก็
กองกลุ่ม ฮะ
อะไรอย่างก็อะไรอย่างก็ฟงสาอะไรอย่างก็
กองกลุ่มสามัคคี
แนวเรา
เออที่อันเหตุออกนั่งกันนะ
เราอะ
ครับ
เออ
อ๋อคุณแม่ดูแล้วด้วย
แจ๋ว อันนี้หอมไม่นักขนาดเลยหอม
ขอบคุณครับหอมแล้วเนี่ย <laughs> ไปที่ร้อยละ
ขอบคุณท่านหน้าไปฝาก
ขอบคุณครับเนี่ยอุดหนุนอุดหนุนอุดหนุน
อันนี้อันอย่างใดก็อันนี้มาเอาอย่างก็
นี่นะ
ครับ
เอาน้ำตาล
อ๋อหมอ
อ่ะคุณแม่หน่อย
มาป้าหมอวะ
นั่นเหรอ เอาก็ได้ ขอบคุณค่ะ
20 บาทถุง
ฮะถุง10 บาท
10 บาท
ถุง10 บาทโอ้
ขอโทษ
โอ้
อิง
10 บาท
เนี่ยอย่างอัน
โหเยอะมากเลยอ่ะ ครับ
เออเอาน้องวันน้องอิงเป็นผู้นำเดี๋ยวนี้
เจ้า
น้องอิงเป็นนางเอกนำทางอยู่ครับ
โอ้อิงกินดีลำน้ำนะป้าเนอะ
<laughs> ครับ ขอบคุณคุณแม่มากครับ
ฮะป้าเป็นคนเมือง
อ๋อคนเมืองกะ
คนเชียงราย
อ๋อแม่เป็นคนเชียงรายกะ
เจ้า
อ๋อคนเชียงรายนี่บ่ได้
แม่แปลข้าวต้มมันคนตายน่ะ
บอกแม่เขาอยู่นี่เดี๋ยวเมื่อก่อนแล้วนะ
อ๋อ
นะ
พ่อแม่ย้ายมาไง
ขอการยินดีนำน้ำว่ะ
คุณแม่เป็นคนเมืองเป็นคนเชียงรายนี่บ่ได้เนาะ
อันนี้ก็
ดูเราด้วยนะครับโอ้ดีใจเลยครับ
อิ่มเลยนะเนี่ยอิ่มเลย
ครับ อุดหนุนอีกอุดหนุนอีกอ่ะอันนี้มีอะไรอีกไหมอ่ะ
ฮะ อันนี้จะขายยังไงนะ
ถามอันสาว
3 อันซาวบ่ได้อ่ะ
กูท่อเนี่ยได้ไปกินเสี่ยงแต่อันกับปวดโลละกะ
ไปฝากเขานะกะ
อ๋อ ครับ
โอ้ไปฝากหน่อยลูกน้องอย่างนี้เขาจะได้พิมพ์กับเปล่าน้ำตาลไปไง
อันนี้มันไว้ เอาไว้หลายวันได้กะ
ครับ
เฮ้ยมันตึก2 วันนั่นแน่กว่ามันจะเสีย
อ๋อได้ 2 วันนะได้ครับครับ
อ๋อเป็นยังค่ะ ขอบคุณเจ้าขอบคุณค่ะขายัดีขายดีเนอะ
ขอบคุณคุณแม่มากนะคร บที่ติดตามเราขายดิบขายดีนะครับมา
จ้า
มาถ่ายรูปรถคุณแม่หน่อยเดี๋ยวอิงดูมุมนี้
อุดหนุนอุดหนุนครับ
โอ้ยระวัง
ครับ
งามมาก
ก็เดี๋ยวเดินทางกันต่อนะครับได้ของกินมามากมายเลยนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ มุ่งหน้าสู่บ้านน้ำกัดกันนะครับกับสาวไตบัวลอยเนาะ
เดี๋ยวแวะซื้อเสบียงเพิ่มนิดนึงนิดเดียว
น้องแสงอิงนำทาง จัดไปครับ
ผัก
เลย
แต่อิงอยากกินส้มตำจัดให้
ครับ
มะนาวเท่าไหร่นะแม่มะนาว10 บาทลูก
ก็โซนนี้จะเป็นโซนผักผลไม้ซะส่วนใหญ่นะครับ
จ้ะตำน้ำพริกแกงข้าวคั่ว
แก้วมังกรนะครับ
ตุ้ยขนาด
อ่า
โอ้มีหอยด้วย
อ้วนมาก
ครับ
มันมาคานออก
แสงอิงชอบกินใช่ไหมเนี่ย
ชอบกิน
อ๋อยังไงคิดอยู่เลยโอ้สดๆเลย
ฝาก 120เนาะ
ครับ
น่าจะเก็บมันมา
ครับ
หอยก็มี ผักเยอะแยะ
อะไรคะ
อันนี้อะไร30 บาทค่ะ
เดี๋ยวมันก็เอา
ไม่ว่าตามรู้เหรอ
เข้ากันกินของเราน่ะ
อ๋อครับ <laughs> รักชู ครับผมครับ หนอ โอ้ดอกบอลนะครับเอาไปแย่งอย่างกินครับนี่
ไปแกงกินจ้ะ
อ๋อไปแกงกิน
จ้ะ
ครับ โอ้ขอบคุณครับ ดอกบอลนะครับ
อ่า ค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ไม่เคยกิน
เอา ไปลองดูสักถุงสิคะไม่ต้องเยอะเอาอันนี้เป็นมะเขือเทศค่ะ
น้ำนี่ อ๋อข้าวแก้วข้าวแก้ว
ข้าวแค้ว
ค่ะ
ข้าวแค้วแมวพูดผิดหมดเลย
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับข้าวแค้วนะครับ ไปเรียบร้อย ครับ ครับหลังจากที่เราเติมพลังกันที่ตลาดเช้าวันอาทิตย์ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บ้านน้ำกัดแล้วนะครับโอ้โหบรรยากาศสดชื่นนะน้องแสงอิงเนาะ
แวะจิบกาแฟก่อนค่ะ
แวะจิบกาแฟเป็นร้านกาแฟแบบ
ค่ะรถ
ในรถ
ใช่ค่ะเก๋ๆเลย
เลอ
อยู่ข้างทางอยู่หน้าป่าไม้ก่อนจะถึงบ้านน้ำกัดค่ะ
จ้ะงั้นเดี๋ยวเราไปเติมคาเฟอีนให้กับร่างกายเนาะไปเลยจ้ะน้องแสงอิงครับ
หิวกาแฟง่วงง่วง
โอ้บรรยากาศดีแน่ๆน้องแสงอิงครับนี่ร่มรื่น
ใช่ค่ะ กาแฟที่นี่อร่อยมากค่ะกลมกล่อมจะบอกว่ามาต้องแวะเลยค่ะ
ครับ โอ้โหป่ะ ครับ
แม่ค้าสวยมากเลยค่ะ
แม่ค้าสวยเหรอ
เป็นคนไตด้วย
ไปทักทายแม่ค้าหน่อย
ไม่ซุงค่ะ
ติดต่อไปเป็นนางเอกดีไหมเนี่ย
ครับ ใครเอ่ยไม่สูงแค่โอ้โห
ไม่ซุงอ้อตีห้าอีหังอ้ออันมอคคาหรือว่าชาเขียวหรือว่าชาเย็นอ้อ
โอ้โห
คาปูชิโน่อ๋อ
น้องบัวลอยคนงาม
ตีเอากาแฟหังอ้อ
ทำไมแปลงร่างกลายไปเป็นแม่ค้าขายกาแฟแล้วเนี่ย
ค่ะ
<laughs> พอดีว่าเป็นร้านแถวๆใกล้บ้านนะครับเนาะ
ค่ะ
พอดีน่าสนใจมากๆแล้วเป็นรถแบบน่ารักมากเลยอ่ะครับ
เป็นรถ น่ารักไหมคะ
ใช่น่ารักพี่ชอบมากเลยนะดูบรรยากาศโดยรวม
นี่
โอ้สวยมากครับนี่ ร้านกาแฟอยู่ตรงศูนย์นะครับศูนย์อะไรนะน้องสองอิงน้องบัวลอย
ศูนย์คุ้มครองพันธุ์สัตว์ป่าและกล้วยไม้หรือเปล่าคะ
ศูนย์ อ๋อ
พันธุ์พืชป่าและกล้วยไม้
พันธุ์พืชป่า
พันธุ์พืชป่าและกล้วยไม้นะครับนี่ข้างหน้าก็มีดอกสวยงามนะครับ โอ้โห ไม่ได้เจอน้องบัวลอยนานนานนะน้องบัวลอยก็สบายดีเนาะ
สบายดีค่ะช่วงนี้กลับมาอยู่บ้านก็เลย ทักหาพี่เอี้ยง <laughs> ว่าอยู่บ้านนะคะ
จ้ะ ครับพอดีว่าเพื่อนๆที่ติดตามก็ถามหาน้องบัวลอยหลายคนเลย
มันตลกอีก
บอกว่าเมื่อไหร่จะไปหาสาวน้ำกัด รอบนี้ก็มีโอกาสอันดีได้มาเยี่ยมเยียนน้องสักทีนะครับ
ค่ะค่ะ
ก็ไหนๆก็มาทั้งทียังไม่ไปไหน
ค่ะ
อยู่กันหลายๆตอนเอ้ย <laughs> นะครับแล้ววันนี้มีกาแฟมีอะไรบ้างครับวันนี้ครับ
<laughs> มี
ครับหลายอย่าง
หลายอย่างเลยค่ะเมนูปกติของทั่วไปเลยค่ะ
อ๋อทั่วไปนะชาเย็นชาเขียวกาแฟนะ
ค่ะ ค่ะใช่ มอคค่า
อ๋อจ้ะครับ
จัดเลยจ้า คาปูชิโน
คาปู
่
อ่ะ
พี่เอี้ยงจะรับอะไรดีคะ
สวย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 
เดี๋ยวเราจะอุดหนุนแม่ค้าคนสวยห้างหลีในวันนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เออนี่น่ารักอยู่
<laughs> โอ้ชอบรถมากเลยอ่ะ โอ้โหบ้านชมจันทร์นะครับ
เอาคาปูเย็นจ้า กับชาเขียว
อ่ะแสงอิงเอาอะไร
จัดไป
อ่ะ
อันนี้รอยอะไรกินไม่รู้อ่ะ
อ้าวแสงอิงไปเผลอกินตอนไหนเนี่ย
โอ้ยไม่ใช่นะคะนี่
<laughs> ครับ
ทิ้งหลักฐานไว้ด้วยนะคะ
จ้ะ แมงกวางแล้วเปล่าเนี่ยครับ ครับ
เอานี่เมนู
มีเมนูด้วยนะ โอ้ไม่แพง40-50 บาทนะครับ
มาทำให้
แต่ถ้าเป็นคนน้ำกัดแก้วละ20ใช่ไหมคะลุง
ครับ บรรยากาศดีๆในวันนี้นะครับชอบมากเลยครับ ผ่านมาแถวนี้ก็สามารถมาแวะ จิบกาแฟได้นะครับเพิ่มความสดชื่นให้กับร่างกายนะกับบรรยากาศดีๆนะครับ
ถ้าหิวก็มีเมนูฟรีนะคะ
มีอะไรจ๊ะ อ๋อ <laughs> โอเคจ้ะ
อิงหิวนะคะ
เมื่อกี้แสงอิงกินไปแล้วครึ่งลูกจ้ะครับ
อันนี้เอาให้ลิงกินแล้วมันสุกเกิน
อิงอิงแอบกินแล้วเหรอคะ
ครับ นี่
ฟรีค่ะอาหาร
โอ้โห
คาปูเย็นหนึ่งค่ะชาเขียวหนึ่ง
ก็ แท็กทีมกันแล้วนะครับสองสาวไตนะครับไม่ได้เจอกันนานเนาะน้องๆก็ยังน่ารักสดใสเหมือนเดิมนะครับอ่ะ
กาแฟนะทำกาแฟเนาะ
เจ้า
ครับนี่เจ้าของตัวจริงมาแล้วครับสวัสดีคร
สวัสดี
คัรับผมว่าไงครับ
บนี่ <laughs> ครับ
เข้ากล้องได้นะ
ปกติเปิดร้านวันไหนบ้างครับเนี่ยครับ
เปิดทุกวันเลยครับ
อ๋อเปิดทุกวันเลย
ครับ
ครับ
บ้านมันตักมันไม่เลย
เปิดทุกวันเลย
ครับใครแวะมาโซนนี้สามารถมาอุดหนุนได้นะครับ โอ้โห อ่ะมาลอยหิวข้าวเหรอจ๊ะ <laughs> กินกล้วยละ
ทำไม
ครับ
บริสั่งอย่างคะ
น้องเอาชาเขียวหวานน้อยค่ะ
ชาเขียวหวานน้อยนะครับ
เป็นชาเขียวสองแก้วอีกอย่าง
ก็ เป็นการมาเจอกับสาวไตห้างหลี
กาแฟแก้วหนึ่ง
กาแฟคาปูหนึ่งชาเขียวสองชาไทยหนึ่งค่ะ
อีกครั้งหนึ่งครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปลุยกันต่อนะยังไม่ไปไหนครับไหนๆก็เจอกันทั้งทีนะครับนะครับ
ต้องไปไหนล่ะไปในป่าสิ
ฮะ เจอนานๆเจอกันทีนึงนี่พากัน adventure อีกแล้วเหรอโอ้โห
ใช่ค่ะคลิปหน้ามีเซอร์ไพรส์นะ
มาเติม คาเฟอีนก่อนนะครับ
ค่ะมีเซอร์ไพรส์อะไรรอติดตามนะคะ
อ๋อจัดไปครับ <laughs> เปิดได้นานแล้วยังครับเนี่ยครับ
เปิดได้2 ปีแล้ว
อ๋อ2 ปีเลยเหรอครับ
เกือบ2 ปีแล้ว
ลูกค้าก็มีเรื่อยๆครับเนาะ
ครับ
อ๋อ
ลูกค้าเรื่อยๆ
ครับ ส่วนใหญ่ เป็นขาจรหรือประจำครับหรือว่าขาเขา
มันจะมีทั้งขาจรประจำเนาะ
อ๋อครับสลับกันไปนะครับ
ครับ
โอ้
อ๋อรถคันนี้ขับได้อยู่
ใช
ได้อ่ยู่ครับ
อ๋อคุณเองป่ะถอยสักคันไหม
ไปจัดไป
<laughs> เป็นรถแคมปิ้งเลย
ค่ะ
มุมนี้สวยเหรอคะ
แม่น
ศูนย์คุ้มครองพันธุ์พืชป่าจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ
ค่ะมันไม่ชัด นี่โคตรชัดอ่ะ
ใครผ่านมาโซนบ้านน้ำกัดก็สามารถเยี่ยมชมเพจได้นะครับเพจกาแฟรถตู้นะ
มาทางปายนะคะ เวลามาเที่ยวอย่าลืมแวะนะคะ กาแฟรถตู้นะคะ
จ้ะ
ล้อมรอบไปด้วยต้นไม้เยอะมากค่ะ
จ้ะ ครับ มาแล้วชาเขียวนะครับ
มีอะไรคลุกไหมคะ
นี่หวานน้อยกว่าคะ
ครับ
น่า
หวานปกติเนาะ
จัดไปอ่ะชิม
เอาให้ลอยอ่ะ
อ๋อนี่ของน้องบัวลอยอ่ะ ได้น้องบัวลอยมาช่วยละครับ
มาเป็นลูกมือค่ะ
มาอุดหนุนได้
ครับ
น้องอิงบอกว่าอร่อยมากไปพูดรหัสเองมากินโชว์กล้อง
จัดไป อ้าวน้องสิงห์ได้เหรอแอบเนียนซุ่มอยู่คนเดียว
แอบเนียนไปไหนมา
อ่ะกินโชว์เพื่อนหน่อย เป็นไงจ๊ะ
อร่อยมากค่ะ กลมกล่อม
หวานหลีนะ
หอมมากค่ะหอมชา
ครับ
ดูสีก็รู้เข้มข้นแน่นอน
วันละหลายๆแก้วก็ได้เลย
ครับ
อืม
<laughs>
<laughs>
น่าจะ ชงเสร็จแล้วให้บัวลอยมาใส่นี่นะ
ค่ะ
เนาะเดี๋ยวบัวลอยมาใส่แก้วเนอะ
ที่จริงน้องก็เคยขายกาแฟนะคะ
ครับ
เออ
เอ้า
เพราะว่าน้องเคยครูให้น้องขายหน้าวิไลเป็นคาเฟ่หน้าวิไลอะค่ะ
อ๋อแม่น
อ๋อเหรอจ๊ะ
ใช่ใช่ค่ะ
ก็มีประสบการณ์แล้วนะ
ใช่
ที่อาชีวะเหรอใช่ไหม
อะไอ ตอนที่หนูยังเรียนอยู่นวมินทร์เนี่ยค่ะ
อ๋อ
ครับ น้องบัวลอยเคยขาย
เขาทำได้ทุกอย่างเลย
น้ำ เก่งครับสาวไตเก่ง
จ้ะ
เออ
มากเลย
สไตล์นี้เก่งมาก
<laughs> ครับ ชาเขียวได้อีกแก้วแล้วนะครับ
เดี๋ยวก็ครับ
อุ้ยดูสีกะ
ครับ
เข้มข้นแน่นอน
นะคุณชิมหน้าร้านนะครับ
ค่ะ ชิมชิมชิม เค็มมาก
ครับ
อร่อยค่ะอันนี้ของบัวลอยแน่นอนหวานน้อย
ขอบคุณครับ
อ้าว
ของพี่นี่ต้องหวานหวานปกติ
<laughs> ครับกินของน้องบัวลอยซะละอ่ะ
เป็นไรค่ะ อันนี้ก็หวานน้อยแล้วกันนะ
โอ้โหได้ครบแล้วแสงอิงชาเย็นน้องบัวลอยชาเขียวครูเอี้ยง
เขียวค่ะ
คาปู
อร่อยมาก
ครับ
ล้ำ
เบิ้ลสองเลย
กลมกล่อม
กลมกล่อมเนาะ
สั่งได้ค่ะจะเอารสชาติไหน
ครับ
หวานหรือไม่หวาน
<laughs> ครับ
อร่อยมากแวะได้นะคะ เพราะว่าเส้น Maehongson นี่
จะเอาหวาน
สั่งรสชาติได้เลย
คนวิ่งรถบ่อย
นะสามารถเข้าไปชมในเพจได้นะกาแฟรถตู้นะครับนะ
ค่ะ
ครับ ก็ขอบคุณน้องแสงอิงและน้องบัวลอยที่เข้ามาเป็นสีสันในคลิปนี้นะครับขอบคุณมากๆครับนะ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
ครับนี่
ขอบคุณ
ขอบคุณนะ
ครับเปิดร้านให้
ค่ะ
ครับ <laughs> โอกาสหน้าเชิญนะครับ
เราด้วยครับ ครับ
ได้เลย
ครับ ป่ะลุยต่อสาวๆ
ค่ะ